สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่แตกหักก่อกบฏมิซาเดือดจัดแฟนบอลเจแปนถึงมิซาประเด็นสุภโชคเรียกได้ว่างานเข้าแล้วนะครับสำหรับมิซามิไฮโรเปโตวิชนะครับหลังจากแฟนบอลชาวญี่ปุ่นนะครับได้ถามถึงกรณีประเด็นสุภโชคแฟนบอลของญี่ปุ่นซัปโปโรนะครับต่างแสดงความเห็นไปในทำนองเดียวกันถึงมิไฮโลเปโตวิชกุนซือใหญ่ของทีมของคอนโซเลซัปโปโรถึงเวลาแล้วหรือยังควรส่งสุภโชคสารชาติกองกลางดีกรีทีมชาติไทยที่ฉายแววให้เห็นถึงคุณภาพตั้งแต่ลงเป็นตัวสำรองหลายนัดควรส่งเขาลงเล่นเป็น 11 ตัวจริงได้หรือยังขนาดแฟนบอลของทางด้านญี่ปุ่นเขาก็ยังมองเห็นนะครับตรงนี้ก็เป็นงานที่เรียกได้ว่ามิชามิไฮโรเปโตวิชต้องขบคิดแล้วนะครับถ้าหากแมตช์หน้าสุภโชคเนี่ยได้ลงเล่นแค่10 นาทีหรือ20 นาทีอีกแล้วก็การนี้อาจจะมีการกบฏก่อวอร์ดกันเกิดขึ้นนะครับเห็นชัดเจนนะครับว่าผลงานมันดีกว่านักเตะตัวจริงซะอีก เรามาดูแฟนบอลชาวญี่ปุ่นกันหน่อยนะครับที่มีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับประเด็นของสุภโชคคอมเมนต์ที่ 1 ฉันคิดว่าถึงเวลาแล้วที่สุภโชคจะเริ่มต้นในตำแหน่งตัวจริงครั้งแรกได้แล้วขอร้องเถอะ คอมเมนต์ต่อมาสุภโชคแสดงให้เห็นถึงผลลัพธ์ที่แข็งแกร่งแล้วนะคอมเมนต์ต่อไปได้โปรดเถอะให้เขาลงเล่นเป็น 11 ตัวจริงในแถว 2 สุภโชคเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมนะ คอมเมนต์ต่อมาการเสริมทัพด้วยสุภโชคนั้นคือสิ่งที่ประสบความสำเร็จแล้วแต่ควรที่จะให้เขาลงสนามเป็น 11 ตัวจริง คอมเมนต์ต่อมาซัปโปโรโชคดีมากที่ได้ตัวสุภโชคเขาคือผู้เล่นที่มีคุณภาพมากๆนะ คอมเมนต์ต่อมาสุภโชคกลายเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพของเจลีกไปแล้วหลายทีมกำลังมองมาที่เขา คอมเมนต์ต่อไปสุภโชคเหมือนกับชนาธิปมากเขามีความเข้าใจกับซัปโปโรสูง คอมเมนต์ต่อมา ผมสนับสนุนนักเตะไทยนะคอมเมนต์ต่อไปสุภโชคเล่นเข้าขากับเพื่อนดีๆควรลงเล่นเป็นตัวจริง คอมเมนต์ต่อไปสุภโชคเหมือนกับชนาธิปเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมาสุภโชคมีการผ่านบอลในจังหวะสุดท้ายที่ดีมากๆคอมเมนต์ต่อไปสุภโชคคู่คิมกุนฮี คอมเมนต์ต่อมาในจังหวะสุดท้ายที่ได้ประตูสุภโชคเหมือนชนาธิปมาก คอมเมนต์ต่อไปถึงเวลาแล้วที่สุภโชคควรจะเป็น 11 ตัวจริง คอมเมนต์ต่อไป การผ่านบอลของสุภโชคสามารถดึงผู้เล่นของทีมคู่แข่งได้ถึง3คนเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาสุภโชคกลายเป็นผู้เล่นที่สร้างความกดดันให้กับแนวรับคู่แข่งได้เก่งมากๆและคอมเมนต์สุดท้ายอยากเห็นสุภโชคลงเป็นตัวจริงขอร้องเถอะส่งเขาลงเล่น นี่คือความคิดเห็นแฟนบอลญี่ปุ่นนะครับโอ้โหเขาก็มองเห็นเหมือนกับเรานะครับตอนนี้ก็เป็นการก่อวอร์ดกันเกิดขึ้นเลยนะครับในโลกโซเชียลมีเดียนะครับและแฟนๆนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรไม่เอานะฮะส่งลงเล่นแค่10 นาทีสุดท้ายเนี่ย ทีมจวนเจียนจะแพ้เนี่ยค่อยมาส่งลงเล่นไม่ไหวนะครับถ้าไม่อยากเจอสถานการณ์แบบนี้ต้องลองส่งเป็น11ตัวจริงดูนะครับเพราะสุภโชคสารชาตินะครับมี passion นะครับมีความตั้งใจมากๆนะครับดูจังหวะการวิ่งดูจังหวะการขยันไล่บอลนะครับตรงนี้สุภโชคเนี่ยคือมีความกระตือรือร้นมากกว่านักเตะคนอื่นเพราะเขาอยากจะแสดงผลงานนั่นเองนะครับก็ต้องมารอดูกันนะครับในนัดหน้าว่าจะได้ลงเล่นมากขึ้นกว่านัดที่แล้วหรือเปล่านะครับ แฟนบอลญี่ปุ่นงัดข้อมูลถึงโค้ชฟอนตเร่เปิดสถิติชนาธิปแนวรุกทีมชาติไทยท็อป 2 สูงสุดเจลีกแฟนบอลญี่ปุ่นได้เปิดข้อมูลที่ไม่ธรรมดาของเจชนาธิปสงกระสินกองกลางดีกรีทีมชาติไทยถูกจารึกชื่อบนเวทีเจลีก 3 ฤดูกาลหลังสุดชนาธิปถูกจารึกชื่อเจ๋งที่สุดในลีกสูงสุดของญี่ปุ่นเป็นรองเพียงแค่แอนเดรส อิเนสตาเพียงคนเดียวเท่านั้นซึ่งแฟนบอลท่านหนึ่งที่ญี่ปุ่นได้โพสต์ผ่านโลกโซเชียลมีเดียถึงสถิติที่สุดของเจลีกนับตั้งแต่ปี 2018 จนถึงปัจจุบันนักเตะที่มีการจ่ายบอลสูงที่สุดของเจลีกญี่ปุ่นอันดับที่ 1 ก็คือเอนเดรส อิเนสตากองกลางดีกรีแชมป์โลกและอันดับที่ 2 คือชนาธิปสงกระสินกองกลางดีกรีทีมชาติไทยนะครับ3 ปีจนถึงปัจจุบันชนาธิปคือนักเตะที่จ่ายบอลสำเร็จสูงที่สุดบนเวทีเจลีกของญี่ปุ่นโดยมีนักเตะจากคาวาซากิฟรอนตาเร่ติดท็อป 10 มาเพียงแค่คนเดียวนั่นก็คือมิกิยามาเนะรั้งอันดับที่ 7 และแบบนี้นะครับโทรุโอนิกิไม่เห็นสถิติเหล่านี้เหรอไปจับชนาธิปนั่งเป็นตัวสำรองได้อย่างไรซึ่งทางแฟนบอลญี่ปุ่นก็ยังบอกด้วยนะครับว่าชนาธิปคือผู้เล่นที่ควบคุมการเคลื่อนไหวบอลให้กับทีมนับตั้งแต่อยู่กับคอนโซเลซัปโปโรจนมาถึงคาวาซากิฟรอนตาเร่แต่แล้ว3นัดที่ผ่านมาฟรอนตาเร่ไม่มีชื่อของเขาได้อย่างไรสถิติของชนาธิปสูงกว่านักเตะบนเจลีกของญี่ปุ่นทุกคนด้วยค่าเฉลี่ยที่เยอะกว่ามากและที่สำคัญยังไม่มีการพูดถึงตำแหน่งการยืนของชนาธิปที่จะทำให้การจ่ายบอลเกิดผลสำเร็จจากชนาธิปและจะเกิดประโยชน์สูงสุดให้กับทีมข้อมูลคือสิ่งสำคัญแต่ทางโทรุอุนิกิจับชนาธิปนักเตะที่จารึกสถิติเป็นเบอร์ 2 ในลีกของญี่ปุ่นไปยืนผิดตำแหน่งแถมยังเราเขาไม่ลงสนามเองแบบนี้จะเกิดประโยชน์กับทีมได้อย่างไรจะไม่เห็นข้อมูลสถิตินี้เลยเหรอ เอาแล้วสุภโชคอัปเกรดตัวเองคุยตรงมิซ่ามิไฮโลเปรโตวิชสุภโชคสารชาตินะครับกองกลางดีกรีทีมชาติไทยกำลังฉายแววถึงผลงานอย่างสุดทึ่งที่ประเทศญี่ปุ่นไม่ใช่เพียงแค่ในสนามเท่านั้นที่สุภโชคสารชาติทำได้อย่างยอดเยี่ยมโดยนอกสนามก็ยังโชว์ความยอดเยี่ยมด้วยเช่นเดียวกันซึ่งล่าสุดการสื่อสารระหว่างสุภโชคกับมิซ่ามิไฮโลเปรโตวิชตอนนี้สุภโชคไม่ได้ใช้ล่ามส่วนตัวอย่างที่สั่งที่วพลสังกพานในการสื่อสารกับโค้ชมิซ่าโดยสุภโชคคุยตรงกับทางมิซ่าด้วยตนเองเลยมีล่ามส่วนตัวของโค้ชมิซ่าช่วยแปลเป็นภาษาอังกฤษจากโค้ชมิซ่าช่วยอยู่บ้างเนื่องด้วยเรื่องของสำเนียงการออกเสียงภาษาอังกฤษของโค้ชมิซ่าอาจจะยังไม่ตรงเป๊ะสังเกตได้จากนัดล่าสุดนะครับก่อนที่สุภโชคจะได้ลงไปจัดแอสซิสต์งามในนาทีที่ 90+4 ช่วยให้ทีมพลิกเอาชนะคู่แข่งคว้า3แต้มคะแนนสุดสำคัญเจ้าเช็คก็รับคำสั่งจากโค้ชมิซ่าโดยตรงโดยไม่มีล่ามที่สั่งอยู่ข้างๆมีเพียงแค่ล่ามส่วนตัวของโค้ชมิซ่าเท่านั้นนะครับที่ช่วยแปลอังกฤษเป็นอังกฤษเพื่อให้ได้สำเนียงภาษาอังกฤษที่ชัดเจนนั่นเองนะครับ งานเข้าอีกแล้วสื่อฝรั่งเศสรายงานสถานการณ์หลังจากนี้ต่อไปของเหงียนกงไฮกับโป FC เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่สืบเนื่องมาจากสถานการณ์ล่าสุดนะครับของเหงียนกงไฮแข้งระดับซูเปอร์สตาร์ทีมชาติเวียดนามต้องพลาดการลงสนามในเกมนัดล่าสุดโป FC โดยได้นั่งในเก้าอี้สำรองถึง 90 นาทีเต็มไม่ถูกส่งลงสนามในเกมลีกเอิง 2 ฝรั่งเศสนะครับหรือว่าลีกเดิงที่พบกับสโมสรเซงเอเตียนนะครับซึ่งสถานการณ์ล่าสุดณทีมณตอนนี้ของโป FC รั้งอันดับสุดท้ายของตารางคะแนนเลยนะครับโดยแข่งไป 7 นัดมี 4 คะแนนทางสื่อเวียดนามเปิดเผยในรายงานจากสื่อฝรั่งเศสหลังจากนี้เหงียนกงไฮกำลังจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่จะต้องนั่งเป็นตัวสำรองไปอีกยาวนานหนักสุดนะครับเหงียนกงไฮอาจถึงขั้นถูกถอดชื่อออกจากทีมเพราะตอนนี้โป FC ได้เสริมแข้งใหม่เข้ามาแล้วเข้าสู่ทีมถึง 2 คนโดยเฉพาะผู้เล่นในตำแหน่งแนวรุกมันเป็นตำแหน่งเดียวกับเหงียนกงไฮแมตช์ต่อไปเป็นนัดสำคัญด้วยนะครับโป FC จะต้องออกไปเยือนลูวานในวันที่ 11 กันยายนนี้โดยจะมีชื่อของเหงียนกวงไฮหรือไม่นั้นต้องติดตามนะครับถ้าหากเป็นอย่างนี้นะฮะอาจจะได้กลับเวียดนามเร็วขึ้นครับสำหรับเหงียนกวงไฮ สะเทือนไทยลีกทีมยักษ์ใหญ่ในไทยลีกสนใจชนพิพัฒน์สุพรรณเภสัชเปิดใจหลังย้ายมาร่วมทีมไพเซนส์เอสซีขอลุยต่อในยุโรปเจ้าเจษนะครับชนพิพัฒน์สุพรรณเภสัชมิดฟิลด์ทีมชาติไทยได้ตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมไพเซนส์เอสซีในลีก 4 ของโปรตุเกสด้วยสัญญา 1 ปี ซึ่งทางชนพิพัฒน์เปิดใจถึงการย้ายทีมในครั้งนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีในการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆและมีโอกาสได้ลงเล่นที่มากยิ่งขึ้นถึงแม้จะเป็นทีมชั้นนำจากในไทยลีกสนใจที่จะคว้าตัวเขาไปร่วมทัพแต่เป้าหมายของเขาก็ยังไม่อยากไปเล่นในไทยลีกในตอนนี้ต้องการขอต่อสู้บนเส้นทางอาชีพที่ยุโรปต่อไปก่อนทั้งนี้แฟนบอลชาวไทยอาจจะได้เห็นเจ้าเจ็ดชนพิพัฒน์สุพรรณเภสัชถูกเรียกตัวสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในโปรแกรมฟีฟ่าเดย์ในศึกฟุตบอลคิงคัพในเดือนกันยายนนี้นะครับ คอนซะเปิดเผยช็อตล่าสุดเสือยิ้มยากสุภโชคเปลี่ยนไปแล้วสุภโชคสารชาตินะครับกองกลางทีมชาติไทยนักเตะที่ดูจะเคร่งขรึมอยู่ตลอดเวลาไม่ค่อยยิ้มเท่าไหร่นักโดยเฉพาะหลังจากย้ายสู่ความท้าทายที่ประเทศญี่ปุ่นช่วงแรกเขาจะดูเกร็งๆและรอยยิ้มก็แทบไม่มีเห็นอาจเนื่องมาจากอยู่ระหว่างที่เจ้าเช็คซ้อมต่อสู้อย่างหนักเรื่องการปรับตัวที่ญี่ปุ่นรวมถึงการที่ยังไม่ได้รับโอกาสการลงสนามเท่าที่ควรจากมิซ่าโดยล่าสุดนะครับฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรได้โพสต์ภาพล่าสุดบรรยากาศการซ้อมครั้งล่าสุดของสุภโชคกองกลางดีกรีทีมชาติไทยที่ไม่ใช่เสือยิ้มยากอีกต่อไปแล้วเขาลงสนามซ้อมกับต้นสังกัดที่ญี่ปุ่นโดยมีรอยยิ้มตลอดในช่วงการซ้อมซึ่งก่อนหน้านั้นมันไม่เป็นเช่นนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากการที่สุภโชคปลดล็อกที่เจ้าตัวแอสซิสต์ในนาทีที่ 90+4 ช่วยทีมพลิกเอาชนะเซเรโซโอซาก้า 2-1 อย่างน่าเหลือเชื่อพร้อมกับได้รับความยอมรับจากแฟนบอลที่ญี่ปุ่นเป็นอย่างมากในตอนนี้แล้วและที่สำคัญสุภโชคได้รับการยอมรับในความสามารถจากเพื่อนๆภายในทีมเป็นที่เรียบร้อยเหลือเพียงอย่างเดียวก็คือการได้รับโอกาสจากมิชามิไฮโรเปโตวิชส่งลงสนามยืนเป็น 11 ตัวจริงโดยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปสุภโชคสารชาติลุ้นยืนตัวจริงกับฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนจูบิโลอิวาตะในวันที่ 11 กันยายนนี้ที่สนามซัปโปโรโดมนะครับ แฟนบอลทึ่งฉากแรกทีเซอร์ชนาธิปฟรอนตาเร่ปล่อยคลิปงานใหญ่ที่ญี่ปุ่นทำเอาเป็นแฟนบอลชาวไทยมีทึ่งกันเลยทีเดียวเมื่อคาวาซากิฟรอนตาเร่ทีมแชมป์เจลีกของญี่ปุ่น4สมัยปล่อยทีเซอร์แรกงานใหญ่ที่ญี่ปุ่นวันที่ 10 กันยายนนี้คาวาซากิฟรอนตาเร่จะเปิดรังโทโรโรกิสเตเดียมรับการมาเยือนของทีมจ่าฝูงซานเฟรเช่ฮิโรชิมาปรากฏว่าภาพแรกที่เห็นรถตุ๊กๆในคลิปเป็นรถโดยสารขึ้นชื่อของเมืองไทยแต่สิ่งที่เห็นในฉากแรกดูเหมือนจะเป็นฉากรถโดยสารจากประเทศอินเดียหรือเปล่าคลิปทีเซอร์แรกโปรโมทงานใหญ่ที่ญี่ปุ่นซึ่งวันดังกล่าวทางเจลีกร่วมกับฟรอนตาเล่ได้จัดงานใหญ่เอาใจแฟนบอลชาวไทยที่เข้าไปเชียร์ชนาธิปสรงกระสินธ์ดาวรุ่งทีมชาติไทยติดขอบสนามที่ญี่ปุ่นแบบฟรีๆถึง 250 คู่จำนวน 500 ที่นั่งพร้อมกับคอนเสิร์ตใหญ่กลางสนามฟุตบอลเป็นครั้งแรกที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยการเชิญนักร้องชั้นนำของเมืองไทยสแตมเปิดคอนเสิร์ตต่อหน้าแฟนบอลญี่ปุ่นระหว่างช่วงพักครึ่งแฟนบอลเตรียมชมชนาธิปยืนเป็นตัวจริงได้เลยนะครับ สื่อใหญ่ญี่ปุ่นตีข่าวถึง Super Easy Technique เปลี่ยนสถานการณ์ชนาธิปสื่อญี่ปุ่นรายงานนะครับถึงความสามารถที่ยอดเยี่ยมของเรียวตะโอชิมะกองกลางญี่ปุ่นที่ฉายแววเทคนิคสูง Super Easy Technique สื่อญี่ปุ่นพูดถึงการกลับเข้าสู่ทีมของเรียวตะโอชิมะที่สลัดจากอาการบาดเจ็บโทรุนุกิส่งลงสนาม 3 เกมติดต่อกันซึ่งชนาธิปกองกลางทีมชาติไทยถูกถอดชื่อออกจากทีมทั้ง 3 เกมติดต่อกันโดยสื่อญี่ปุ่นชื่นชมเรียวตะโอชิมะกับการเป็นผู้เล่นที่มีเทคนิคโดยเฉพาะเกมล่าสุดที่คาวาซากิฟรอนตาเร่พบกับโซนันเบลมาเร่ยกการเทิร์นของเรียวตะโอชิมะเป็นเทคนิคขั้นสูงในช่วงนาทีที่ 82 จังหวะนั้นโอชิมะได้รับบอลจากอากิฮิโร่ อิเอนางะหน้าปากประตูของตัวเองโดยมีนักเตะของโซนันเบลเร่2คนนะครับเข้ามารุมโอชิมะในจังหวะนั้นแต่ทางด้านโอชิมะกลับครอบครองบอลด้วยเท้าขวาที่อยู่ด้านนอกแล้วเลี้ยวขวาเพื่อหลบทางฝั่งของนักเตะโซนันเบลเร่ถึง2คนและพลิกตัวหลบเดินหน้าเลี้ยงต่อไปโดยทางสื่อญี่ปุ่นได้ยกให้เรียวตะโอชิมะเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในญี่ปุ่นเทคนิคของเขาที่ทำง่ายๆพร้อมกับยกโอชิมะมีความนิ่งมากเกินไปที่หน้าปากประตูเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกภายในพริบตารายงานจากทางสื่อของญี่ปุ่นบ่งชี้ไปถึงชนาธิปสรงกระสินธ์ดาวรุ่งทีมชาติไทยที่ไม่สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้อย่างเต็มตัวในปัจจุบันนับตั้งแต่ที่ชนาธิปย้ายมาร่วมทีมคาวาซากิฟรอนตาเร่เขามักถูกจับไปเล่นในตำแหน่งที่เขาไม่ถนัดโดยเฉพาะลักษณะการเล่นที่ไม่ได้ฉายแววเทคนิคของตัวเองออกมาอย่างเต็มที่ทำได้เพียงแค่การพักบอลและส่งบอลเชื่อมเกมเสียเป็นส่วนใหญ่ซึ่งต่างจากสมัยตอนอยู่กับฮอกไกโดคอนโซเรซัปโปโรชนาธิปมักจะลากบอลไปถึงไหนถึงกันโชว์เทคนิคที่น่าตื่นตาเร้าใจมีการจ่ายบอลสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมอยู่ตลอดซึ่งชนาธิปถูกจับไปเล่นในตำแหน่งที่ถูกต้องและถูกสั่งให้เล่นในรูปแบบของตัวเองที่ถนัดแต่นั่นเป็นสิ่งที่ยากของชนาธิปกับคาวาซากิฟรอนตาเร่อาจส่งผลระยะยาวกับกองกลางทีมชาติไทยรายนี้ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 7 กันยายนนะฮะ